สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อกลางวันเราทำสปาเกตตี้ทานกันนะคะ เราลวกเส้นสปาเกตตี้เสร็จแล้ว เราก็มีบาซิลิคุมหรือใบโหระพาฝรั่งนะคะ เนยแข็งไว้สำหรับโรยหน้าสปาเกตตี้ที่เสร็จแล้วนะคะ สปาเกตตี้ก็เสร็จแล้วร้อนๆเลยค่ะ ลวกร้อนๆเลยเส้นสปาเกตตี้ เราก็เตรียมจานที่สำหรับไว้ทานสปาเกตตี้นะคะ ทานสปาเกตตี้ก็ต้องใช้ช้อนใช้ส้อมนะคะ ปกติคนต่างชาติก็จะไม่ใช้ช้อนกัน แต่เวลาทานสปาเกตตี้ก็จะใช้ช้อนช่วยในการรับประทานนะคะ เราทำสปาเกตตี้ซอสเนื้อค่ะวันนี้ สีสันน่าทานมาก เราก็จะสับหอมหัวใหญ่ผัดไปแล้วก็เอาเนื้อสับผัดไปนะคะ มีมะเขือเทศลงไปผัดด้วยนะคะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสชาติ มีเครื่องปรุงสปาเกตตี้ทำให้รสชาติดี มะเขือเทศก็ทำให้สีสันสวยงามแล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวอร่อยนะคะ วันนี้เราใช้สปาเกตตี้ห่อหนึ่งค่ะ ใช้เนื้อสับประมาณหกขีดเองนะคะวันนี้ เพื่อนๆ มื้อกลางวันไม่รู้จะทานอะไรดีนะคะ ก็ลองทำสปาเกตตี้ทานกันก็ได้ ทำเองอร่อยดีค่ะ ซอสก็เยอะด้วยทำเองไปทานที่ร้านเขาก็จะราดซอสมาให้เรานิดเดียว ใส่เนื้อสับนิดเดียวเราทำเองเราใส่ทุกอย่างเต็มที่เลยค่ะ เราไม่ได้ทำสปาเกตตี้มาหลายเดือนแล้วนะคะ วันนี้มาทำสปาเกตตี้ทานก่อนที่จะกลับเมืองไทยกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆอิ่มอร่อย และมีความสุขกับการทานสปาเกตตี้กับเรานะคะ เห็นไหมคะ ใส่เส้น ราดซอส ใส่เนยแข็ง มีใบโหระพาฝรั่ง ทำให้สปาเกตตี้จานนี้หอมอร่อย เนยแข็งก็เพิ่มความมันความเค็มเข้าไปด้วยนะคะ ในซอสสปาเกตตี้เราจะออกเปรี้ยว ขอให้เพื่อนๆมีความสุข และอร่อยกับการทานสปาเกตตี้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ